ไม่ได้ช่วยน้องมันนะเนี่ยมันโดนจริง ผมจะโกหกคนดูทำไม โดนก็โดนดิโกหกเพื่อ เดินไปพิมพ์เลดเอ็มเอ็กเอ็ก
มาแล้วลูกจ๋า
สวัสดีนะ
หมอข้าวแป๊บลุง
แก่นะตายสิเรียกฉันแบบนี้
ให้ก่อน
เท่ปะล่ะ
โอ้ฉัน
ยาวออกมาสิ เปล่า มันมีพวกไอ้นี่ดำด้วยนะ พวกแบบตำรวจดำนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยครับ ตำรวจดงตำรวจดำ
ไอ้เจฟอ่ะเจฟ
โจ๊กไปไหนวะ
ไม่รู้เขาเหม่อวะเขาอยู่ในนี่นะ
อ๋อมันพิมพ์มาแบบนี้เลยเหรอวะ
แล้วใครอีก
มาอยู่
ใครอีก
ฮาเดสพี่ฮาเดส
ในบอลเล่นเละเป็นบ่อยอยู่ ผมไปเล่นมันอื่นตอนนี้มันดึกแล้วเล่นมันอื่นได้
คนสุดท้ายใคร ตอนนี้มีไข่ต้มมีลูกเคนจิคิวเลสโนบาก้าลูซิเฟอร์เพิ่มนิวเอ็กไม้
เดี๋ยวช่วยไอ้ตีได้ไงช่วยไอ้ตีเล่นอัพบ้า
และใคร
ไอ้เป๊ปไปไหนเนี่ยไอ้เป๊ปมายัง
เลสนะ มีดครบ ทีนี้ก็เป็น ปืนนี่มันก็จะได้มีดด้วยล่ะอ่ะปืนมีใครบ้างปืน หวังอ่ะ อัพ อ่ะ ลูกอม ลูกอม
ช่วยคนก่อน รอยตีเขาเจียดมาเนี่ย
โอ้แล้วใครอีก
อันยองอันยอง
ตีไม่มาเลยอ่ะ
คะอะไรนะ
เหลือ8ไม่ต้องขุดเหล้าในด้านนี้ก็พอเหล้า ไป
อย่าเพิ่ง
พอแล้ว
มันเหลือ9 อันเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เสียพวกไปอัน
ไม่เอาเออไม่เป็นไรไป ไป พี่โดนเรียกรับใช้ชาติ จับได้ใบแดงลาคำแพง คือแรงแท้นายมานี่ไอ้
โอ้เหลือตั้ง7 อันเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ตี
ไม่เป็นไร คิดมากนะ คนเราไม่ได้มีชีวิตเกิดมาเพื่อ โอเค เราจะขับเรือยังไง
ฮะ
แป๊บนึงนะ
ทำไมคะ
เอ๊ะ เรือมันติดอะไรนี่ อ๋อโอเค
น้ำมันหมดหรือเปล่า
โอเคลืมพี่ดึงพี่ดึงแล้วนะ
อ๋อ
เชียงรายมีน้ำตกดีๆไหมอะที่ไหนดีบ้างครับ น้ำตกเหรอขุนกรมั้งไม่รู้อ่ะ แล้วแต่ความชอบคนว่ะพี่ไปมาหลายน้ำตกนะ แต่น้ำตกเนื้อเปื่อยน่ะเนี่ยดีเลย คือเสียงขาวๆปุ๊บหมูตีออกอาละวาด <laughs> หมูตีหน้ามึงไงสัตว์ ต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวเราออกที่นี่ก็ได้ออกตรงนี้เราเวลาเราเข้ามาที่นี่เราก็ได้มาฟาร์มอย่างเดียวโอเคไหม
ครับ ได้ครับได้
เนี่ยออกที่เรือรบเนี่ยนะ
อ้าไม่ใช่ดิ
<laughs>
ไอหมาแก่
ลุงชวนเล่นเกมพี่จะตะคอกใส่ทำไมอะไรกูตะคอกเหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงอะโดนกูไอ้สัตว์ เหี้ยนี่ แนะนำร้านนวดเชียงรายเหรอนวดเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ FC ตีหมูเถื่อนเหี้ยอะไร ไต่ เรือเองด้วยนะ ถึงเรือพี่ต้องไปแล้วนะ แต่ไม่แน่นะบางทีอาจจะแบบกลับมาไวก็ได้นะพี่ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยแต่หนูไปพักเถอะ พักผ่อนเถอะ
อะไรไม่เอาไม่พัก
ไม่ใช่หมายถึง <laughs> ว่าพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าจะได้
กูบาปปะวะกูทำลายความสุขของคนอื่นเนี่ย ไอ้เชี่ยกูบาปปะวะ ไอ้เชี่ยกูบาปนะเนี่ย กูทำลายความสุขของคนอื่นเนี่ย ไอ้เชี่ยบาปนะเนี่ย
ตีตลาดไทยขนาดนี้
ความสุขของตีกูไปทำลายเฉยเลยอ่ะอย่างบาปเลยอ่ะ
อย่าลมเสียสิ เฮียอะไร ดูแลเองด้วยนะครับ
เอา
เอาอะไร เอาอะไร
ยังไม่ถึงข้างบนเลยรีบคุยทำไม
ไม่ได้ต้องรีบพูดต้องรีบไปแล้วนี่ไง มันต้องรีบไป เดี๋ยวส่งข้างๆนี่ก่อนโอเคไหมคะ
ไม่บาปที่เขามีเมียแล้ว 5,555
ขึ้น ไป ครับ จับได้ใบแดงลาคำแพง โอ้ย ไอ้เหี้ยเขาไม่เคยเล็งเห็นถึงความขยันของกูเลยนะเว้ย ไอ้สัตว์ อย่างรันอะตีอย่างรันอะ ไอ้เหี้ย แล้วแม็กอะ ไปแล้วนะ
อยากจะรีบก็รีบ
ใช่ก็รีบจริงๆเวลาโดนเรียกตัวนี่ไงรีบจริงๆครับกระโดดหน่อยวิ่งไปไหนนี่
ครับ
เน็ตหนูไม่ดีแล้วเอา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 
เอา
เอาเอา
อะไรอ่ะ
ก็หนูวาร์ปปุ๊บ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 เลยอ่ะ
จริงเหรอเน็ตหนูไม่ปิงนะ
จริงอยู่ bye bye นะ bye bye นะฮะ
ขอรางวัลหน่อยได้ไหมเป็นเด็กดีอ่ะ
โอ้
อะไร ไม่ได้
<laughs>
คนเดี๋ยวคนผ่านไปผ่านมาก็เห็นไม่เอา รางวัลอะไร
เอา
ไม่เอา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 พี่ต้องรีบไปค่ะ
นะ นะคะ
สวัสดีนะ
รางวัลเด็กดีไงคะ
เด็กดื้อ เด็กดื้อ <laughs> ไม่เอา ไม่เอา
โอ้โห
อย่างงแง อย่างงแง พรุ่งนี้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 
สวัสดีค่ะ
ฝันดีค่ะ
อ่ะให้จริง
จริงพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย พักผ่อนนะ
บ๊ายบายครับฝันดีครับผม
ครับพักผ่อนเยอะครับ
ครับ
ครับ ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายอุ้ยั
คร บ
มีคนมา
ครับผม
อู้ เหี้ย อุ้ย โอ้โห เกมอะไรวะถ้าเกมไม่หนุกนะ ถ้าเกมไม่หนุก นะ
User joined your channel.
กูจับ ตัดนิ้วหนึ่งข้อนะครับ
User joined your channel. Connected.
อาม่า
โอ้
ไม่มันเป็นอาม่าใหม่มันเป็นอาม่าใหม่ไม่ใช่อาม่าเก่าเลย